การแจ้งให้คู่กรณีทราบนะครับว่าจะมีการพิจารณาวินิจฉัยอุทธรณ์เป็นการแจ้งให้คู่กรณีทราบคู่กรณีอาจจะไม่มาก็ได้เป็นสิทธิ์การที่จะมาชี้แจงแถลงข้อเท็จจริงประกอบเอกสารในวันนี้เนี่ยเป็นสิทธิ์ของคู่กรณีครับท่านสามารถจะมาหรือไม่มาก็ได้ครับ
หมายความว่าทางคณะกรรมการเนี่ยเป็นคนนัดให้ทั้งสองท่านเนี่ยเข้ามาให้ถ้อยคำด้วยวาจาใช่ไหมครับ
เป็นการแจ้งให้กับทั้งสองคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้ทราบว่าจะมีการพิจารณาวินิจฉัยการพิจารณานะครับในวันนี้ ครับและท่านมีสิทธิ์ที่จะมาแถลงด้วยวาจาหรือยื่นเอกสารประกอบคำแถลงด้วยวาจาได้ครับ เรื่องของการยื่นคำแถลง ประกอบเอกสารหรือยื่นคำแถลงการแถลงด้วยวาจาเนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะแถลงข้อมูลที่เกินกว่าที่ได้ อุทธรณ์หรือได้โต้แย้งหรือได้ชี้แจงอุทธรณ์มาเป็นเอกสารได้นะครับเป็นการแถลงข้อเท็จจริงเพิ่มเติมประกอบการพิจารณาครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างที่ผมเรียนครับว่าเป็นเราทางก.พ.ค.ตร.แจ้งไปให้ทราบว่าวันจะพิจารณาในวันนี้ส่วนการที่จะมาแถลงหรือไม่เนี่ยเป็นสิทธิ์ของท่านนะครับแต่การแถลงของท่านเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะแถลงเพิ่มเติมจากที่ได้เคยว่ากล่าวกันไว้แล้วในชั้นของการชี้แจงข้อเท็จจริงได้ครับ
ทางคณะกรรมการได้รับการประสานงานจากสองท่านหรือยังคะว่าเขาจะมาหรือไม่มาวันนี้
เท่าที่ผมทราบเนี่ยทางเจ้าหน้าที่ได้ประสานไปนะครับทราบว่าทั้งสองท่านนะครับ จะมาชี้แจงด้วยมาแถลงด้วยตนเองครับทราบเบื้องต้นนะครับยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ ตามที่ท่านแจ้งนะครับเป็นผู้อุทธรณ์แล้วก็สำหรับคู่กรณีเนี่ยคือผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติในฐานะที่เป็นผู้ออกคำสั่ง ท่านได้มีการมอบหมายมอบอำนาจนะครับให้กับท่าน ผู้ออกคำสั่งรักษาราชการแทนในตอนนั้นครับ
ก็คือท่านกิติรัตน์
ครับ ครับ
ก็คือมาก็มาชี้แจง
ใช่ครับ
ส่วนผลการชี้แจงวันนี้ฮะมันจะออกมาเป็นมติเลยหรือเปล่าครับท่านว่าคุณคำสั่งไม่ชอบหรือไม่ชอบวันนี้จะ มีการออกมติเลยไหมครับ
วันนี้เป็นการพิจารณานะครับแล้วก็เมื่อทั้งสองท่านนะครับได้มาแถลงด้วยวาจาเนี่ยก็จะต้องนำข้อมูลที่ท่านแถลงด้วยวาจาเนี่ยมาพิจารณาประกอบกับข้อมูลเอกสารพยานหลักฐานคำอุทธรณ์คำโต้แย้งหรือคำชี้แจงต่างๆที่เราได้รับในส่วนที่ก.พ.ค.ตร.เนี่ยได้รับในส่วนที่ผ่านมาแล้วก็มาพิจารณาวินิจฉัยต่อเนื่องครับ
ใช้เวลาจะมีมตินะครับ
การพิจารณาของก.พ.ค.ตร.เนี่ยปกติเราจะพิจารณาวันอังคารและพฤหัสของทุกสัปดาห์นะครับวันนี้วันอังคารก็คงจะมีการฟังคำแถลงวันนี้นะครับแล้วก็ถ้า อาจจะมีการพิจารณาเบื้องต้นในวันนี้หากไม่เสร็จเนี่ยก็ต้องพิจารณาต่อไปในวันทุกวันอังคารและพฤหัสครับพิจารณาต่อเนื่องคาดว่าใช้เวลาไม่นานครับ
ส่วนผลหากมีมติวันนี้แล้ว จะขั้นตอนจะต้องไหน ออกมาแถลงเลยหรือว่าต้องแจ้งให้กับคู่กรณีรับทราบ
หลังจากที่มีการพิจารณาแล้วนะครับก็จะต้องจัดทำคำวินิจฉัย พอจัดทำคำวินิจฉัยเสร็จตรวจกันเรียบร้อยแล้วนะครับทางคณะกรรมการก็จะลงชื่อในคำวินิจฉัยร่วมกัน แล้วก็จะส่งให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับทราบตามภูมิลำเนาที่ได้แจ้งไว้ ครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อคู่กรณีทั้งสองฝ่ายได้รับเอกสารแล้ว คำวินิจฉัยจึงจะแถลงต่อ สาธารณะได้ครับ
ถึงตรงนั้นใช้เวลานานไหมครับ จะใช้เวลานาน
หลังจากที่คือหลังจากทำคำวินิจฉัยนะครับซึ่งผมอย่างที่ผมเรียนแล้วครับว่าวันนี้แล้วก็จะพิจารณาวินิจฉัยต่อเนื่องนะครับส่วนจะเสร็จภายในสัปดาห์ ทำคำวินิจฉัยเสร็จนะครับขึ้นอยู่กับว่าเราส่งแล้วมีผู้รับพร้อมแล้วเนี่ยก็พร้อมจะแถลงพร้อมจะเปิดเผยคำวินิจฉัยได้ในทันทีครับ
มันจะทันในสมัยนี้ไหมครับ
ผมตอบไม่ได้ในส่วนนั้นอย่างเต็มที่เพราะผมไม่ได้รับผิดชอบในส่วนของการแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแต่ว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยการพิจารณาวินิจฉัยของก.พ.ค.ตร.เนี่ยน่าจะเสร็จไม่น่าเกินสิ้นเดือนนี้อยู่แล้วครับซึ่งเชื่อว่าทันครับ
ผลนี่มันจะออกเป็นลักษณะยังไง10 50 60หรือว่ายังไงรูปแบบจะเป็นยังไง
คือการลงมติของก.พ.ค.ตร.ตามกฎนะครับก็คือในกรณีที่อภิปรายกันนะครับแล้วก็มีความเห็นไปในทางเดียวกันคำวินิจฉัยก็จะออกคือคำวินิจฉัยจะออกมาในลักษณะ ของเสียงข้างมากอยู่แล้วนะครับส่วนว่าในเนื้อหาภายในเนี่ย ท่านที่เห็นต่างท่านก็สามารถที่จะมีความเห็นแตกต่างไว้ได้แต่ว่าคำวินิจฉัยจะเป็นไปใน คำวินิจฉัยเดียวครับ
ด้วยความเคารพว่ากับกรณีที่หากผลมันเป็นคุณกับท่านรองสุรเชษฐ์เนี่ย มันก็จบไปแต่ถ้าผลมันเป็นลบกับรองสุรเชษฐ์เนี่ยท่านตอนหลังจากนี้ท่านทางรองสุรเชษฐ์จะต้องดำเนินการยังไง
ท่านตามกฎหมายท่านผู้อุทธรณ์นะครับหากไม่เห็นด้วยกับคำวินิจฉัยของก.พ.ค.ตร.สามารถใช้สิทธิฟ้องอุทธรณ์ต่อศาลปกครองสูงสุดได้ภายใน 90 วันนับตั้งแต่วันที่ทราบนะครับหรือว่า จะรับทราบคำสั่ง ไม่ได้ฮะคือคำวินิจฉัยถ้าเกิดว่าวันนี้ไม่เสร็จเนี่ยก็จะรับพิจารณาไปวันพฤหัส นะครับซึ่งก็จะเป็นต้นเดือนสิงหาแล้วนะครับที่ผมตอบว่าการพิจารณาแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินั้นเนี่ยผมไม่ทราบว่าจะมีเมื่อไหร่แต่เพียงแต่ว่าถ้าดูจากไทม์ไลน์แล้วเนี่ยการวินิจฉัยของก.พ.ค.ตร.เนี่ยน่าจะใช้เวลาจากนี้เนี่ยไม่น่าเกินสัปดาห์นี้หรือสัปดาห์หน้าครับก็เชื่อว่าจะสอดคล้องกับการพิจารณาแต่งตั้งของระดับต่อไปครับ
ได้ไหมคะว่าการวินิจฉัยจะเสร็จสิ้นในวันนี้เลย
เป็นไปได้ไหมก็ขึ้นอยู่กับว่าการพิจารณาวันนี้ยังไม่ได้มีการพิจารณาใดๆนะเป็นเพียงแต่กรรมการเจ้าของสำนวนเนี่ยท่านรวบรวมพยานหลักฐานที่ท่านได้รับจากคู่กรณีทั้งสองฝ่าย ส่งให้คู่กรณีอีกฝ่ายหนึ่งแก้ไขส่งกลับมาเพื่อให้รับทราบกันนะครับจนกระทั่งท่านเห็นว่าพยานหลักฐานเพียงพอแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากมีการแถลงในวันนี้เนี่ยผมเชื่อว่ากรรมการเนี่ยจะต้องรับฟังข้อมูลของวันนี้ให้รอบด้านเอาไปประกอบกับข้อมูลที่ท่านได้รับจากการเอกสารที่ผ่านมา ก็จึงเชื่อว่า น่าจะมีการพิจารณาทั้งวันนี้และวันต่อไป ต่อเนื่องครับแล้วก็อย่างที่บอกครับก็อาจจะเสร็จภายในสัปดาห์นี้หรือว่าสัปดาห์หน้า
หากคำวินิจฉัยออกมามันเป็นลบกับทางท่านกิตติรัตน์ รูปแบบมันจะเป็นไงนะครับ
ต้องใช้คำว่าถ้าคำวินิจฉัยออกมา ให้ ว่าอุทธรณ์ฟังขึ้นนะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ต้องดำเนินการให้เป็นไปตามคำวินิจฉัยของคณะกรรมการพิทักษ์ระบบคุณธรรม ราชการตำรวจก็คือต้องเพิกถอนคำสั่งหรือดำเนินงานใดๆตามที่ก.พ.ค.ตร.วินิจฉัยครับ
หมายความว่า ทางรองสุรเชษฐ์ก็จะกลับมารับตำแหน่งรองผบ.ตร.
ถ้าเป็นไปตามนั้นและมีการเพิกถอนนะครับก็สถานภาพก็จะเป็นอย่างที่ ท่านถามครับ
แล้วตรงนี้หากเป็นลบกับรองสุรเชษฐ์เนี่ยทางท่านทางตรเนี่ยก็จะต้องกราบบังคมทูล ทูลเกล้าไว้ออก
คือ
ไหมฮะ
ขณะนี้เนี่ย การ ดำเนินการนะครับตามมาตรา 140 เนี่ยก็ทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็ดำเนินการแล้วก็อยู่ระหว่างขั้นตอนที่จะนำความกราบบังคมทูลถ้าเมื่อกพค.วินิจฉัยเป็นประการใดเนี่ย ก็ต้องถือว่าวันนี้สิ้นสุดในกระบวนการของฝ่ายบริหาร ครับต่อไปเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนของกระบวนการของฝ่ายตุลาการ จะ ชี้แจงแถลงในฐานะของท่านเป็นการชี้แจงต่อคณะกรรมการไม่ได้เป็นการพูดต่อคู่กรณี หลังจากที่ ชี้แจงกับคณะกรรมการแล้วอีกฝ่ายหนึ่งก็คือคู่กรณีก็จะมาชี้แจงแล้วก็เปิดโอกาสให้ซักถามครับไม่มีการที่จะมาโต้แย้งกันในห้องของ การพิจารณาครับ
มีกำหนดระยะเวลาในการชี้แจงของแต่ละท่าน
ไม่มีครับก็เปิดโอกาสให้แต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นประเด็นที่นอกเหนือจากที่ได้เคยส่งเอกสารกันแล้วอย่างที่ผมเรียนเนี่ยก็ท่านประธานก็สามารถที่จะแจ้งต่อคู่กรณีได้ว่าเป็นนอกประเด็นหรือว่าให้สรุปให้ รวบรัดหรือชัดเจนเนี่ยอันนี้เป็นดุลพินิจของ ท่านกรรมการหรือท่านประธานครับ